เราจะคุยกันต่อกับรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยค่ะ จากสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์คะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์ดูข่าวแล้วเนี่ยอาจารย์อาจารย์พอจะประเมินได้ไหมคะว่า
ครับ
ยี่สิบ กว่าคนเนี่ยจะไปหยอดลงที่พรรคไหนบ้างคะ
ครับ
ปัญหามันจะกระจายไปอยู่ในพรรคไหนบ้างคะ
ผมคิดว่าก็มีโอกาสในทุกๆพรรคนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้าเกิด ยี่สิบ คนนี้ไม่ได้รับการรับรองจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็จะส่งผลต่อตัวเลขในภาพรวมนะทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเมื่อมีการประกาศรับรองผลสสเนี่ยนะแม้ว่าอาจจะเปิดสภาได้นะครับ เพราะว่าเกินกว่าร้อยละเก้าสิบห้านะครับ ก็คือเกินกว่า
ค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่นั่งขึ้นไป
อืม
นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อเรื่องของตัวเลขทุกอย่างเลย
อืม
นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกประธานสภานะ ซึ่งเป็นหมุดหมายแรกนะครับ
ค่ะ
เป็นจุดตั้งต้นตัวเลขก็จะน้อยลงนะครับ เพราะใช้เสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
ตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ใช่เพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะต่ำกว่านั้นนะ
ค่ะ
พอไปถึงการเลือกนายกรัฐมนตรีก็เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
พอไปรวมกับเสียงของสวนะอีก สองร้อยห้าสิบ นะ ก็จะไม่ใช่ สามร้อยเจ็ดสิบหก ขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าก็จะตัวเลขลดน้อยลงนะคราวนี้เนี่ยในภาพรวมเนี่ยส่งผลแน่นอนต่อกระบวนการในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
คือเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ แล้วก็ยิ่งถ้าคะแนน ยี่สิบ คะแนนที่หายไปตรงเนี้ยนะมาตกอยู่กับใน แปด พรรคร่วมนะ อันนี้ยิ่งส่งผลหนักเลยนะครับ ถ้าส่วนใหญ่มาอยู่กับใน
อืม
แปด พรรคร่วมที่เป็นรัฐบาลก้าวไกลเนี่ย โดยเฉพาะถ้าอยู่กับพรรคอันดับหนึ่งคือพรรคก้าวไกลนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะทำให้สมการการเมืองตรงนี้มันเปลี่ยนได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะ เพราะว่าอาจจะทำให้พรรคก้าวไกลไม่ใช่พรรคที่ได้อันดับหนึ่งนะคราวนี้พอไม่ใช่พรรคที่ได้
ค่ะ
อืม
อันดับหนึ่งเนี่ยในแง่ของความชอบธรรมในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนลงมาสู่ที่พรรคเพื่อไทยนะครับ ซึ่งอาจจะขยับขึ้นไปเป็นพรรคอันดับหนึ่งแทนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ
อืม อาจารย์คะ นี่มันยังไม่รวมเรื่องของคะแนนเขย่งที่อาจจะกระทบกับเรื่องของสสบัญชีรายชื่ออีกด้วยนะ อาจารย์มองว่าอันนี้เนี่ยมันจะกระทบกันมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของคะแนนเขย่งในแต่ละเรื่องของแต่ละหน่วยเลือกตั้งที่เขาอาจจะต้องมีการนับกันใหม่
ใช่
อาจารย์มองว่ามัน มันจะนับใหม่แล้วมันจะมีนัยยะสำคัญถึงขั้นการกระทบกับเรื่องของการคำนวณสสแล้วทำให้คะแนนในฝ่ายแปดพรรคร่วมเนี่ยมันจะหาลดน้อยถอยลงอีกไหมคะ
ครับ ครับ ผมคิดว่าในฝ่าย แปด พรรคร่วมรัฐบาลของก้าวไกลเนี่ย แม้ว่าจะมีการนับคะแนนใหม่นะครับ ในส่วนบัญชีรายชื่อก็ตาม หรือว่าจะเป็นเรื่องของการโดนใบแดงนะครับ สมมุติว่า ยี่สิบ คนที่มีข่าวออกมาเนี่ยอยู่ที่ แปดพรรคร่วมนี่หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะ ก็ยังคงเป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรอยู่ดีครับ
อืม
นะเพราะว่าณเวลานี้มีอยู่ประมาณ
อืม
สาม ร้อยสิบสาม เสียงนะโดยประมาณนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อหักออกไป
ค่ะ
ยี่สิบ เสียงก็ยังอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ กว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เกินกว่า สองร้อยห้าสิบ นะเพียงว่ามันจะเป็นประเด็นปัญหาว่าพรรคไหนจะเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
อื้อฮือ
นะแล้วมีความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลนะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของบัญชีรายชื่อเนี่ยนะแม้ว่าจะมีคะแนนเขย่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าตามข่าวเนี่ยก็คงประมาณสัก ห้าแสน คะแนน ห้าแสนคะแนนนั้นเนี่ยเมื่อมาคิดคำนวณเป็นสสก็ไม่น่าจะเกินสัก
อืม
หนึ่งถึงสอง ที่นั่ง
อืม
นะเพราะครั้งนี้
ค่ะ
ค่ะ
ใช้สูตรในการหารหนึ่งร้อยนะพอหารหนึ่งร้อยเนี่ยก็แน่นอนแล้วครับตัวหารมันเยอะนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
นั้นเนี่ยมันก็ไม่มีผลเปลี่ยนแปลงมากมายนักครับ
ค่ะ อืมไม่ไม่น่าจะมีนัยสำคัญอะไรขนาดนั้นนะอาจารย์
แต่ อืมแต่ทีนี้พอคณิตศาสตร์การเมืองมันเปลี่ยนค่ะอาจารย์
ครับ
บรรยากาศในทางการเมืองมันก็เปลี่ยนนะคะ อาจารย์ประเมินสถานการณ์หลังจากนี้ยังไง
ครับ ครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยก็ยังมีปัจจัยผกผันเนี่ยสองสามเรื่องใหญ่ๆต่อการจัดตั้งรัฐบาลนะครับแม้ว่าประการแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการประกาศรับรองผลกกตนะแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของคดีหุ้นสื่อนะครับของคุณพิธาเองด้วยนะซึ่งนั่นก็จะส่งผลต่อสถานะทั้งการเป็นสสแล้วก็แคนดิเดตนายกนะแล้วก็อาจจะมีบางท่านเนี่ยตีความไปถึงเรื่องการเซ็นรับรองการสมัครสสด้วยนะครับซึ่งจะไปถึงตรงนั้นหรือไม่อย่างไรก็ต้องดูรายละเอียดกันต่อนะส่วนประการที่สองนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการเมืองภายในพรรคร่วมรัฐบาลทั้งแปดพรรคนี่เองครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
นะเพราะทั้งแปดพรรคนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าเรื่องการผกผันของคะแนนเนี่ยโดยเฉพาะการประกาศรับรองผลกกตมันจะส่งผลต่อความชอบธรรมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าพรรคไหนเนี่ยจะมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะแล้วก็จะมีความชอบธรรมในการที่จะตั้งรัฐบาลก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประการที่สามนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของสวนะสวจะเอายังไงนะครับจะโหวตหรือไม่โหวตอะไรอย่างไรนะครับและนอกจากนี้เนี่ยสวเองก็ยังมีสูตรพิสดารอะไรออกมาเรื่อยๆนะครับเช่นรัฐบาลแห่งชาติ
<chuckles> ค่ะ
หรือว่าสูตรในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือปัจจัยที่ยังพลิกผันได้ตลอดเวลาครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ดูเหมือนอาจารย์เนี่ยจะให้ ให้ ให้น้ำหนักในเรื่องของพรรคอันดับ หนึ่ง ในขั้วเดิมมากกว่า แต่การจะพลิกขั้วเนี่ยมันยังมีโอกาสเกิดขึ้นไหมอาจารย์มอง
ครับ ผมว่าพลิกขั้วนั้นเนี่ยถามว่ามันมีโอกาสได้ไหมเราก็คงจะบอกว่าปิดประตูอย่างสิ้นเชิงไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าณวันนี้เนี่ยถ้าในพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะครับเขามีประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงนะแล้วก็รวมกับสวอีกสองร้อยห้าสิบเนี่ยจะเท่ากับสี่ร้อยสามสิบแปดนะซึ่งนั่นก็หมายว่าเขาสามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ทันทีนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าจะเดินต่อเนี่ยในสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องยากเพราะว่า
อืม
อาจจะเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งสภาผู้แทนราษฎรนะแต่ถ้าเราคิดในอีกมุมหนึ่งนะครับว่าถ้าเขาไม่อยากเดินต่อล่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาอยากเดินไปอีกแค่นิดเดียวแล้วก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ล่ะนะมันก็มีโอกาสที่จะเกิดสมการนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ไม่ควรจะไปบอกว่าโอกาสมันไม่มีนะต้อง
ค่ะ
ค่ะ
บอกโอกาสมันเกิดขึ้นได้น้อยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสเหมือนกันครับ
ค่ะ จาก สาม ปัจจัยความผกผันที่อาจารย์เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เลยอยากจะชวนอาจารย์คิดถ้าไล่เป็นไทม์ไลน์ว่าจะเจอกับด่านไหนกันก่อน
ครับ
อย่างกรณีของสวคงจะเป็นด่านแรกๆค่ะ หุ้นสื่อเนี่ยมีเวลาอีกนานก็หลายเดือนนะคะ กว่าจะมีความชัดเจน แต่ทีนี้อาจารย์มองว่า จะทำยังไงเพื่อให้สังคมเกิดความกระจ่าง โดยเฉพาะกับกรณีถือครองหุ้นสื่อที่ในเวลานี้ก็มีการขยับข้อมูลออกมาอยู่พอสมควร เช่นว่าคุณพิธาอาจจะขายไปแล้วเอ๊ะ
ครับ
แบบนี้มันจะมีผลต่อระยะเวลาในการพิจารณาการให้ความกระจ่างต่อสังคมไหมคะ
ผมว่าวันนี้เรื่องการพิจารณาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกใบแดงใบเหลืองนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของบัตรเขย่งหรือรวมไปถึงเรื่องหุ้นสื่อเนี่ย
ค่ะ
กกต.ต้องทำให้รวดเร็วนะแล้วก็โปร่งใสแล้วก็สามารถที่จะให้สังคมนั้นเข้าไปตรวจสอบได้ด้วยนะสิ่งที่จะเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์มันก็จะลดลงนะครับแต่วันนี้เราไม่ได้ยินเรื่องความคืบหน้านะครับในการพิจารณาทั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม
สองสาม เรื่องเหล่านี้เลยนะแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยในกระบวนการพิจารณามันไปถึงไหนอย่างไร
ค่ะ อืม
นะจะมีขั้นตอนอะไรถึงไหนแล้วก็ในการพิจารณาดังกล่าวนั้นเนี่ยมีพยานหลักฐานอะไรมากน้อยแค่ไหนหรือยัง
ค่ะ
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 และสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ประเด็นในข้อวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันลดน้อยลงนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้ความคลุมเครือมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการตีความมัน
ค่ะ
อืม
ไปต่างๆนานานะแล้วก็ท้ายที่สุดมันก็ไม่เป็นผลดีในทางการเมืองแล้วก็ในแง่ของความชอบธรรมนะของ
ค่ะ
ค่ะ
กระบวนการในการเลือกตั้งหรือการทำงานกกต.เองด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าอาจารย์ตอนนี้เนี่ยเรื่องของการยื่นเรื่องยื่นเอกสาร ยื่นหลักฐานเพิ่มเติมมันก็ยังไม่จบนะ เพราะอย่างวันนี้คุณเรืองไกรเองก็จะเอาหลักฐานใหม่
ครับ
เอาข้อมูลใหม่ไปให้กกต.พิจารณาเพิ่มอีก ทีนี้แล้วเนี่ยมันควรจะต้องมีกำหนดออกมาไหมคะว่าระยะเวลาในการจะร้อง หรือว่าในการที่กกต.จะพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาเนี่ยมันควรจะจบแค่ไหน
ครับ
แล้วมันควรจะต้องไปถึงชั้นศาลเลยไหมเพื่อที่จะให้เกิดความโปร่งใสให้เกิดความชัดเจนที่สุด แล้วถ้าศาลเนี่ยศาลไหนดีอาจารย์ศาลฎีกานักการเมืองหรือศาลรัฐธรรมนูญกันแน่นะขณะนี้นะ
ครับ คือเรื่องของการที่จะร้องนะครับในเรื่องของคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครนะครับสสเนี่ยนะจะต้องร้องที่กกต.นะครับแล้วกกต.ก็ต้องพิจารณา นะภายในหกสิบวันนะครับในการที่จะประกาศรับรองผลแต่อย่างไรก็ดีนะฮะเลยหกสิบวันไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะร้องได้อีกถึงหนึ่งปีเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ โอ้
ค่ะ
แล้วก็เมื่อมีกระบวนการในการร้องเนี่ยนะกกต.พิจารณาแล้วเนี่ยถ้ามีการประกาศรับรองผลไปแล้วจะต้องไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็จะต้องไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญแหละครับนะแล้วก็ในชั้นของศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีกระบวนการในการพิจารณาอีกนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยระยะเวลาที่ที่ยาวนานอยู่พอสมควรนะครับสำหรับคดีหุ้นสื่อเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าการพิจารณาก่อนจะโหวตเลือกนายกนะกับหลังโหวตเลือกนายกเนี่ยผลทางการเมืองต่างกันแน่นอนเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะคือถ้าพิจารณาก่อนโหวตเลือกนายกเนี่ยนะครับแน่นอนว่าอาจจะทำให้การเมืองภายในแปดพรรคร่วมเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงได้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งอาจจะต้องมีแคนดิเดตนายกท่านอื่นนะครับขึ้นมาแทนสมมุติว่าคุณพิธาโดนเรื่องถือครองหุ้นสื่อเนี่ย
ค่ะ
นะเพราะว่าพรรคก้าวไกลนั้นมีแคนดิเดตนายกเพียงแค่คนเดียว
ค่ะ
นะในขณะที่พิจารณา หลังนะครับการโหวตเลือกนายกนะอันนี้ก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยนะซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดเกมในการโหวตเลือกนายกนะครับเช่นในที่ประชุมก็อาจจะมีสมาชิกจะเป็นสสหรือสวก็ตามแต่เนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อาจจะขอเลื่อนการลงมตินะครับเนื่องจากว่ายังไม่มั่นใจในเรื่องคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
ได้ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อาจารย์ยุทธพรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ